สวัสดีครับสำหรับคำถาม นี้นะครับ ซึ่งโอ้โหมาตอนดึกเลย แต่ก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้นะครับว่าเมื่อส่งหนังสือสัญญากู้ยืมเงินนะครับ หรือว่าหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมนะครับ เมื่อลงลายมือชื่อเสร็จก็ได้ส่งหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน หลักฐานกู้ยืมตัวนี้ผ่านไปทางแอปพลิเคชัน ไลน์ พร้อมกับ หลักฐานบัตรประชาชน แล้วก็บัตรข้าราชการเนี่ยสามารถนำไปฟ้องร้องกันได้หรือไม่นะครับ ในการกู้ยืมเงินนะครับ การทำสัญญากู้ยืมเงินตามกฎหมายกำหนดให้ต้องทำเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้กู้ยืม จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้ หากเงินที่กู้ยืมเกิน สองพัน บาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ การติดต่อก็ สะดวกรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทาง ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วในกรณีที่มีการกู้ยืมเงินกัน แล้วก็ทำเป็นหนังสือ แล้ว ส่งทาง อิเล็กทรอนิกส์ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นี้สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้หรือไม่นะครับ ก็ตาม พระราชบัญญัตินะครับ พระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งในมาตรา แปด ของกฎหมายดังกล่าว ได้กำหนดไว้แล้วว่ากรณีที่กฎหมายกำหนดให้ต้องทำเป็นหนังสือ หรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือมาแสดง หากได้มีการทำในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึง และก็นำกลับมาใช้ได้โดยความหมายไม่เปลี่ยนแปลง ให้ถือว่ามีการทำเป็นหนังสือ หรือหลักฐานเป็นหนังสือตามกฎหมายที่กำหนดแล้วนะครับ ซึ่งในกรณีตามคำถามนะครับ ก็คือผู้ กู้ยืมเงินก็ ทำหนังสือหลักฐานเป็นหนังสือไม่ได้ใช้แบบฟอร์มหนังสือสัญญาเงินกู้นะครับ แต่ว่ายอมรับว่ามีการกู้ยืมเงินจริง แล้วก็ลงลายมือชื่อผู้กู้ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปหนังสือ หลักฐานการกู้ยืมเงินส่งไปทาง แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วพร้อมกับถ่ายรูปสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการแล้วก็ตกลงว่าจะชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อมานะครับ เมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ทางผู้กู้ก็ไม่ ยอมชำระเงินให้แต่อย่างใดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็เทียบเคียงนะครับ ได้กับฎีกาที่ สามสามสามห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งสามารถที่จะฟ้องร้องได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อกู้ยืมเงินแล้ว นะครับทำหนังสือเป็นหลักฐานหรือว่าทำหนังสือสัญญาเงินกู้ แล้วก็ส่งภาพถ่ายนั้นไปให้ผู้ให้กู้นะครับ ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานที่สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับ ตามพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ ขอบคุณครับ